กราบสวัสดีอยู่กับช่องตี วันนี้ผมก็จะมารีวิวผลใหม่นะครับ นี่ไง ผลเพลง วันนี้เราก็จะมารีวิวผลเพลงกัน ผลเพลงนี้ก็น่าจะรู้กันนะใช่ไหมว่ามันคือผลของใคร ผลของอุตะแน่นอน ปิ้ว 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 ยูฮู <laughs> มา เราก็จะรีวิว skill กัน มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า skill skill ที่หนึ่งก็หนึ่ง mastery สอง ห้าสิบ mas skill สาม หนึ่งร้อย mastery skill สี่ก็สองร้อยห้าสิบ mastery เอ่อ skill F ร้อยเจ็ดสิบห้า mastery อ่า เอ้ย แล้วก็มันจะมีหลอดไอ้นี้ด้วยวะ หลอดเหมือนอะไรนะ ผลพิษอะ เออ หลอดเนี้ย มา ต่อไป skill ที่หนึ่งของผลเพลง แบบชาร์จ นี่คือกดค้างนะ ปล่อย ปริง อุ้ย เดี๋ยว โอ้ ตกใจนึกว่า damage มันเยอะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันกดได้สามครั้งติดเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เนี่ย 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 เพิ่มละ เพิ่มละ หลอดนี้เพิ่มละ เอาใหม่ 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 สามครั้งมันได้สามครั้งว่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ดีดีดี ต่อไป skill X ของผลเพลง แบบชาร์จ ไม่มีอะไร บูม โอ้ ดังบึ้มเลยอะ damage ดีว่ะ ตอนนี้ผมอัพเป็นสายผลอยู่พอดีด้วย ไม่ได้เล่นสายดาบ <laughs> เฮ้ย ไป ต่อไป skill C ของผลเพลง เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ skill มันเปลี่ยนเหรอ เฮ้ย มีสีทองด้วย ผมไม่ได้ดูอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ skill C ก่อน skill C ผมว่า skill ไม่มีเสียงเพลงด้วย ผมว่า skill นี้น่าจะเป็นวง เอ โอ อี แน่นอนเลย อ๋อ ถ้าหลอดนี้เต็มจะเป็นสีทอง ผมได้ยินใครเปิดฮาคิวะ กลัววะ กลัวใครจะมาฆ่า <laughs> ต่อไป skill C เฮ้ย มัน เอ โอ อี ว่ะ ตืดึม มีตืดึมนะ โห ต่อไป skill F เป็น skill บินนะทุกคน โอ้ เฮ้ยเนี่ยหลอดมันจะเต็มว่ะ ชาร์จ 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 แล้วก็เป็นสีทอง ฟังเสียงเพลงดีทุกคน โอ้ไพเราะจัด อ่า มา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ผมไม่ได้สังเกตใช่ไหมว่า ตอนที่ยังไม่เป็นสีทองมันรู้สึกช้าหน่อย โอ้ พอเป็นสีทองปุ๊บ มันเร็วขึ้น ใช่ปะ ผมไม่ได้ฝาดใช่ปะ น่าจะใช่แหละ มา แล้วก็ skill ทุก skill ก็จะเป็นสีทองหมด ใช่วะ skill ทุก skill จะเป็นสีทองหมด ถ้าเต็มหลอด โห ต่อไป skill V เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบ basic basic ก่อน ให้หลอดนี้มันลดก่อน basic สีทองนะ skill เอ้ยอะไรวะ basic สีทอง skill ต่อไป skill C อันเพลงที่ไพเราะ โอ้โห เข้มจะเป็นสีทองเลยแล้วเนี่ย อ๋อ ถ้า skill เราโดนอ่ะ อ่า มันจะนี่เว้ยหลอดจะเพิ่ม ใช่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  ขอลองใหม่นี่ไม่มีนะ นี่คือไม่มีนะ นี่ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ เดี๋ยว skill V ให้ใหม่ ถ้า skill มันจะโดนอ่ะนะ นี่ถ้าไม่โดนอ่ะ เห็นไหมหลอดไม่เพิ่ม โอ้โห ฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม หลอดมันเพิ่มเลย เป็นสีทองละ นี่นี่นี่ skill ทุก skill ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองหมดเลยอ่ะ ดูดิ ผมว่าผลเพลงนี่สวยว่ะ แต่มันแอบเล่นยากนิดนึงอ่ะ ผมยังหา combo ไม่ได้เลย โอ้โหโอ้โห อ่ะ ตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย การรีวิวก็จบเพียงแค่นี้แหละ ผลเพลง ยูฮู